สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงกรรไกรตัดกิ่งแบบไหนน่าใช้แบบไหนใช้ดีทนทานผมเป็นคนหนึ่งที่ทำเกษตรมาหลายปีนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆมาหลายชิ้นหลายอันโดยเฉพาะกรรไกรตัดกิ่งนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันอย่างตัวนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งที่ผมใช้ในรุ่นแรกๆเลยหลายปีตัวนี้ปัญหาก็คือสปริงมันจะหลุดหายแล้วก็มันไม่สามารถตัดกิ่งที่มีขนาดใหญ่ได้ใบมีดก็ไม่ค่อยคมนะครับพอใช้ไปนานๆมันก็จะส่งผลแบบนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับอายุการใช้งานก็ถือว่าพอได้แต่ไม่ดีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ปัญหาก็คือด้ามจะหักง่ายและ สปริงตัวกลางก็ชอบหลุดตัวนี้สามารถตัดกิ่งขนาดใหญ่ได้เหมือนกันแต่ข้อเสียก็คือตัวล็อกมันจะหลุดออก มันมีตัวล็อกอยู่ตรงตรงด้ามจับอยู่แต่มันชอบหักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งแบบมีสามระดับนะครับตัวนี้ปัญหาก็คือตัวล็อกตรงกลางก็ชอบหักเหมือนกันผมได้ใช้ตะปูแทนเวลาตัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างตัดยากนะครับมันไม่เหมือนกับตัวนี้ตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เนี่ย ตัดขาดคมง่ายไวแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาทไม่ถึงสามร้อยเขาบอกว่านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้แหละก็ลองใช้ดูแล้วทำคลิปนี้ให้ชมนะครับด้ามจับจะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็ใบตัดจะทำจากสแตนเลสมีความแข็งแรงทนทานครับมันจะมีตัวล็อกเลื่อนล็อกสะดวกสบายครับตัวนี้อันนี้เป็นตัวใหม่เลยแหละเพิ่งสั่งซื้อมาครับลองตัดแต่งกิ่งดูก็ถือว่าคมมากครับตัวนี้แล้วก็มีความแข็งแรงตัดแต่งกิ่งได้ทุกชนิดเลยกิ่งไผ่กิ่งไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆผมลองตัดกิ่งไผ่กิ่งนี้เลยกิ่งขนาดใหญ่นะครับ เป็นลำไผ่ที่แก่ด้วย เหนียวแต่ก็คมครับ ตัดขาดฉลุยเลยก็ถือว่าแข็งแรงดีครับตัวนี้น่าใช้ด้ามจับก็กระชับมือดีเขาออกแบบมาดีทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับแข็งแรงทนทานสามารถตัดกิ่งขนาดใหญ่ได้แต่ข้อก็ต้องแข็งหน่อยนะอันนี้ผมตัดให้ดูถ้าหากสนใจอยากทดลองซื้อมาใช้เองผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้สั่งตรงได้เลยนะครับถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ที่เคยใช้จริงนะครับ